วันนี้ไม่ว่าจะคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอที่พี่นำมาฝากหรือกรณีศึกษาของเพื่อนๆในใน Padlet เนี่ยให้รู้เลยว่าทุกคนถูกบูลลี่มาเช่นกันแต่ทำยังไงอะค่ะที่เราจะให้คุณค่าตัวเองแล้วอยู่กับสิ่งนั้นให้ได้ให้กำลังใจตัวเองก่อนหลังจากนั้นโอบกอดตัวเองแล้วให้กำลังใจตัวเองแล้วไปโอบกอดคนรอบข้างด้วยคนที่ถูกบูลลี่เหมือนกันนะคะแล้วเราก็ฮิวตัวเองฮิวเพื่อนรอบข้างแล้วก็ก้าวต่อไปสุดท้ายพี่อยากจะฝากเรื่องของตัวบทกฎหมายไว้นิดนึงอะค่ะนอกเหนือจากเรามีเกราะ คุ้มกันมีภูมิคุ้มกันคล้ายๆวัคซีนเลยนะลูกฉีดวัคซีนต้านโควิดแล้วเราฉีดวัคซีนทางใจของเราให้ใจเราเข้มแข็งที่สุดต่อสู้กับคนที่มาบูลลี่เราแล้วเนี่ย เราจะต้องมีเรื่องของตัวบทกฎหมายเอาไว้ให้เขาพิจารณาการกระทำเขาด้วยว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่รอดนะคุณอาจจะไม่รอดเรื่องราวของการถูกดำเนินคดีก็ได้นะคะ เอาไปอ้างอิงได้เป็นเกราะภูมิคุ้มกันเราส่วนตัวมาตราตัวสุดท้ายที่นำมาฝากกันนะคะมาตราที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดหากรังแกข่มเหงคุกคามผู้อื่นนะคะทำให้ได้รับความขีดเส้นใต้อับอายขีดเส้นใต้นะหรือเดือดร้อนรำคาญใจมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ นี่ผู้กองสาวสวยคนนี้นะคะเขาบอกว่ารับโทษอ่ะเป็นเงินสดเท่านั้นนะลูกเฉพาะเงินสดนะจะใช้บัตรเครดิตจะโอนจะพร้อมเพย์ไม่ได้นะคะบูลลี่ด่าทอหมิ่นประมาทถือว่าครองแชมป์คดีบนโลกออนไลน์มากที่สุดนั่นเองค่ะนี่คือทางตำรวจไซเบอร์ได้ได้ให้ข้อมูลมานะคะตำรวจไซเบอร์ชื่อเต็มๆนะลูกเรียกว่า ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนูเอาข้อมูลนี้ไปอ้างอิงบนบนหน้า Facebook หน้าโซเชียลหนูได้เลยเพื่อที่จะเป็นการ
ไหน
ป้องกันเขาเรียกเป็นเกราะภูมิคุ้มกันถ้าเกิดว่าเราตอบโต้ผู้ที่มาบูลลี่เราด้วยภาษาที่สุภาพแล้วนะคะก็ใช้ตัวบทกฎหมายด้วยเขาจะได้หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ สองชั่วโมงเต็มๆที่ให้โอกาสที่ได้มาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยสำหรับ Padlet นะ เข้าไปให้กำลังใจทุกๆคนได้เลยนะคะลิงก์นี้พี่ยังคงฝากกับอาจารย์รัติการไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ให้กับทุกๆท่านด้วย แล้วก็เชื่อว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราพูดคุยกัน Stop Cyberbullying นะคะในการที่จะหยุดในการเป็นอาชญากรการสร้างอาชญากรรมที่นำไปสู่การ ทำให้คนอื่นนั้นเสียใจ กังวลเครียดหมดความมั่นใจหรือแม้กระทั่งคิดทำร้ายตัวเองวันนี้หยุดเถอะค่ะเริ่มต้นจากพวกเรานี่แหละเริ่มต้นจากเราที่อยู่ในสังคมเพื่อนเราที่อยู่ในสถาบันครอบครัวเดียวกันเราที่อยู่ในสถาบันการศึกษาครูอาจารย์เองกับนักเรียนนักศึกษาเองก็ต้องปรับตัวด้วยนะคะช่วยกันปรับตัววันนี้เรามาหยุดพฤติกรรมนี้เพื่อให้เรา มีความสุขที่สุดในการใช้ชีวิตเพราะเท่าที่เราพบเจอทั้งประสบการณ์ตรงประสบการณ์น้องๆเห็นแล้วค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากๆเป็นสิ่งที่เลวร้ายไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้ถ้าเกิดว่าเรายังคงบูลลี่ต่อกันวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการติดตามตลอดสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเรียนท่านวิทยากรนะคะ อาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะคะ ในนามของกลุ่มวิชาการแล้วก็กิจการนักศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านวิทยากรได้เสียสละเวลามาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับ Cyberbullying นะคะ รวมไปถึงอาจารย์ยังได้เพิ่มในเรื่องของกฎหมายนะคะ ที่ปัจจุบันนี้เราคงจะต้องศึกษาหาความรู้มากขึ้นว่าการที่เราไปกระทำหรือโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจต่างๆ มันส่งผลกระทบต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วมันก็มีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลาเกือบสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่ท่านอาจารย์ได้เสียสละเวลามาอยู่กับพวกเรานะคะ ก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าอาจารย์นักศึกษาเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ คงจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า การถูกบูลลี่ แล้วก็ผลกระทบนะคะ แล้วก็การรับมือนะคะสำหรับตัวของนักศึกษาหรือว่าอาจารย์เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ หรือว่าถูกบูลลี่ ดิฉันก็มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านจะสามารถรับมือกับ พฤติกรรมนี้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะ แล้วก็สำหรับตัวของผู้ที่บูลลี่คนอื่นนะคะ ก็คิดว่าหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมนี้ คนที่บูลลี่คนอื่นโดยความที่ตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจ อาจจะรู้หรือไม่รู้ กิจกรรมในวันนี้ก็น่าจะทำให้ทุกท่านเกิดความตระหนักนะคะ ว่าการกระทำของเราอาจจะส่งผลต่อชีวิตของคนอีกหลายๆคนที่ที่เขา ถูกเรากระทำนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ของเรา ปัญหาเรื่องของการบูลลี่ต่างๆจะลดน้อยลงหรือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะ อาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ทำให้กิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ในขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ก็ขอปิดกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ